ได้เกิดมาเป็นคนไทยได้อยู่บนพื้นดินไทยอารยธรรมยิ่งใหญ่ยั่งยืน บรรพบุรุษของเราท่านใช้แม่ไม้มวยไทยปกป้องแผ่นดินเอาไว้เพื่อลูกหลานเราภูมิใจ สายเลือดไทยไม่อายใคร อุทิศแดนดินถิ่นใด ใด หัวใจไทยไม่เคยไม่เคยจะแพ้
ดูท่าทางไม่เบานะเรา
อุ๊ย พี่ไอสุภเช มีอะไรหรือเปล่าคะ
พี่มีภารกิจให้พวกเราสองคนทำ
ภารกิจอะไรเหรอครับ
สายของเรารายงานมาว่า ที่โรงเรียนบ้านโคกอีเลิงมีปีศาจที่ชอบหลอกล่อให้เด็กลอกข้อสอบกัน พี่เห็นแล้วรับไม่ได้จริงๆ กลุ้มอกกลุ้มใจ พวกเธอช่วยไปจัดการปีศาจร้ายพวกนั้นให้พี่หน่อย อย่าให้เด็กเรานั้นโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม แค่นี้ทำได้ไหมล่ะฮะ
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
เจ็ดนาฬิกา รีบมาเล่าเรียน ใจยังหมุนเวียนถึงเรียนสับสน
ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกา ขอเชิญนักเรียนทุกคนเข้าห้องสอบได้ค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เป็นวันสอบวันสุดท้ายแล้ว ครูขอให้พวกเธอตั้งใจทำข้อสอบ และกติกายังเหมือนเดิมนะคะ ใครที่ทุจริตการสอบจะถูกปรับตกในรายวิชานั้นและพักการเรียนหนึ่งภาคเรียนค่ะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจค่ะ เอาล่ะ ลงมือทำข้อสอบได้
อาจารย์แกหลับไปแล้ว ได้เวลาของพวกเราแล้วล่ะ ลอกไปเถอะ อาจารย์แกหลับไปแล้ว ไม่มีใครเห็นหรอก มัวแต่เป็นคนดี แล้วก็สอบตกซะหรอก อยากได้คะแนนดีๆไม่ใช่เหรอ
มุยมุยปาลีปาลีปารัตตา オラのトラともいれや。
เฮ้ย พวกแกจะทำอะไรน่ะ
หาทางเลือกที่ดีให้พวกเด็กๆนะสิ
ด้วยการให้เด็กลอกข้อสอบเนี่ยน่ะเหรอ
ใช่สิ ใครๆก็คิดถึงผลประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้นแหละ
น้อยแน่ ถ้าอย่างนั้นพวกแกคงอยู่บนโลกใบนี้ไม่ได้แล้วแหละ
มนต์แห่งจันทราจงสำแดงฤทธาณบัดนี้
แค่นี้ฉันไม่สะเทือนหรอก
ขวัญ เรารู้แล้วปีศาจพวกนี้น่ะ มันกลัวเสียงดนตรี เพราะฉะนั้นเราต้องจัดการด้วยของพวกนี้
ข้าคงอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วล่ะ
โห พวกพี่เก่งจังเลยครับ
การเล่นดนตรีเนี่ยเป็นการฝึกสมองฝึกสมาธิ
และยังทำให้เรามีความจำดีขึ้น เรียนหนังสือเก่งขึ้น จะได้ไม่ต้องมาลอกข้อสอบไงล่ะ
จริงเหรอครับ ผมสัญญา ผมจะตั้งใจเรียน และจะไม่ลอกข้อสอบอีกแล้วล่ะครับ
เก่งมากจ้ะ
มีงานเข้า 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 เสียงใจเรากระซิบมาว่ามีงาน
เก่งมากจ้ะเด็กๆ แต่นี่แค่เป็นการทดสอบฝีมือพวกเธอเฉยๆ พี่ไอมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่ารอพวกเธออยู่
ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ยังมีอีกเหรอคะ
ใช่สิ คนสมัยนี้มองการโกงเป็นเรื่องปกติ พี่เอเราไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆ
แล้วภารกิจที่ว่าคืออะไรเหรอครับ
ที่บ้านโคกเนินดีจะมีการเลือกตั้งนายกอบตหน่วยข่าวกรองของพี่ไอได้ข่าวมาว่ามีการซื้อเสียงพวกเธอลองไปดูหน่อยซิว่ามันจริงหรือเปล่า ไม่ไหวจริงๆ คิดจะเป็นผู้นำแต่ยังโกงแม้กระทั่งการเลือกตั้ง ไปดูให้พี่ไอหน่อย ได้ใช่ไหมคะ
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
อย่าลืมเลือกผมนะครับ นายสมหมีเบอร์สอง ถ้าคุณเลือกผม ผมจะพัฒนาบ้านเมือง จะทำให้ที่นี่เจริญ มี สามจี สี่จี ใช้ไปจนถึง แปดจี เลยนะครับ อย่าลืมนะครับพ่อแม่พี่น้อง ผมนายสมหมีเข้าคูหากาเบอร์สอง แล้วอย่าลืมนะ เลือกผมเบอร์สอง
เฮ้ย นายสมหมีโกงจริงๆด้วย เราต้องจัดการซะแล้ว
นี่ทำอะไรน่ะ
อ้าว มีอะไร อยากได้ค่าขนมเหรอ มามามา มาเอาไป
นี่จะบ้าเหรอ คิดจะมาเป็นผู้นำยังจะโกงอีก
โกงที่ไหน แค่ให้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆ
นี่พวกคุณจะเลือกคนอย่างนี้เหรอ คุณคิดหรือว่าพวกเขาจะมาพัฒนาหมู่บ้านของพวกคุณจริงๆ ลองคิดดูแล้วกัน เพราะคนเรามัวแต่มองว่าการคอร์รัปชันเป็นเรื่องปกติ ประเทศถึงยังไม่พัฒนาสักที
คอร์รัปชัน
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 คืออะไร
คอร์รัปชันเปรียบเสมือนมะเร็งร้าย รักษาให้หายได้ยาก ทำให้คนที่เป็นมะเร็งเสียชีวิต คอร์รัปชันก็เหมือนเป็นมะเร็งร้ายทำลายชาติ ถ่วงความเจริญของประเทศ ทำให้ประเทศล้าหลัง บ้านเมืองด้อยพัฒนา มีแต่ปัญหารุมเร้า คอร์รัปชันเป็นปัญหาใหญ่เหลือหลาย แผ่ขยายกว้างไปแทบทุกหน่วยงานของภาครัฐ ฝังรากลึกทำเป็นกระบวนการ หาตัวผู้กระทำผิดและหลักฐานยืนยันได้ยาก
อ๋อ เฮ้อแล้วมันแปลกตรงไหน ถึงผมจะไม่ทำ คนอื่นๆเขาก็ทำกันอยู่ดี
เพราะทุกคนคิดอย่างนี้ไงล่ะ บ้านเมืองเราจึงเกิดปัญหาไม่หยุดหย่อน
พี่ป้าน้าอาคะ พวกเขาเหล่านี้คิดจะใช้พวกเราเป็นเครื่องมือในการโกงชาติบ้านเมือง เขาแจกเงินให้เราคนละไม่กี่ร้อย เพื่อซื้อสิทธิ์ให้ชนะการเลือกตั้ง แล้วสุดท้ายก็กอบโกยผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเอง
เฮ้ยพวกเรา อย่างนี้มันหลอกลวงกันนี่หว่า ไม่ต่างอะไรกับการทรยศแผ่นดิน
เออใช่ใช่อย่างนี้พวกเราอย่าไปยอมมันนะ เฮ้ยออกไปนะ ออกไป
วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด เข้ามาไม่เคยหยุด บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินเลิกไปเพราะใจบอก เลิกไปเพราะใจบอกแล้วทำไมไม่ใครต่อใครต้องคอยตัดสินว่าทางนั้นมันผิด เพียงเพราะมันอาจ อยากจะแก้ให้ดีกว่าเดิมแต่ทำอะไรสุดท้ายก็โดนบอก สุดท้ายก็โดนด่า แต่จะอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอใคร ที่จะรู้ความจริงข้างใน และยังคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้ ว่าเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกันบนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน
บ้านเมืองเราเซซวนล้วนพรุนโพรง มอดมะแรงแมงโกงมันกัดกร่อน ให้เห็นดีกับริยำที่ทำบอน สวมอาภรณ์อำพรางไม่รักครางเคืองตราบที่ยังเอาเงินขึ้นเป็นใหญ่ มันก็โกงกันไปได้ทุกเรื่อง ทั้งการงานการบ้านจนการเมือง กระทั่งเรื่องเลือกตั้งก็ยังโกง คำประชาธิปไตยใช้แอบอ้าง ล้วนปากอย่างใจอย่างอยู่พางโขง ตั้งตาช่างตาเต็งมะเร็งมะโรงแต่ล้วนตะติ้งโหน่งโกงกันไป มันโกงทรัพย์โกงซ้อนโกงซ่อนเงื่อนโกงจนเหมือนไม่โกงก็โกงได้กลายเป็นความถูกต้องของคนไทย โกงกันเถิดโกงเข้าไว้จะได้ดี นี่คือความหายนะของประเทศเมืองผีเปรตทุเรศสัตว์สุดบัดสี ต้องรวมแรงของเราเข้าราวี ร่วมต่อตีเหล่าแมลงพวกแมงโกง
มอบดวงใจ ทุกดวงถวายองค์ราชัน จงรักภักดี ด้วยดวงใจ ทั้งปวงจากดอกกุหลาบนี้ พร่ำพร้อมชีวิต ขอปฏิญาณ พ่อทรงเป็น บิดาของประชาชน ลูกทุกคน มีพ่อเป็นมิ่งขวัญ ปลุกดวงใจ ทุกดวงให้ลูกนั้นกล้าหาญขอปฏิญาณแด่พระบิดา ลูกจะขอ อยู่อย่างพอเพียง จะหลีกเลี่ยงเบียดเบียนผู้ อยู่แบบประมาณตัวของตน ไม่โลภเป็นสุขล้นพ้น พวกเราทุกคนเดินตามพระปณิธาน ลูกจะขออยู่อย่างเพียงพอ ไม่ย่อท้อ อุปสรรคใด อยู่แบบประชาชนคนไทยสามัคคีรักและร่วมใจ ดังคำพ่อสั่งสอนไว้ ทรงพระเจริญ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคณะเศรษฐศาสตร์